เอาละครับผมก็ขอสวีดัสสวัสดีเพื่อนชาวแฟนเกม Honkai Star Rail กันอีกเช่นเคยกันนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ หลังจากที่ขึ้นเลเวลห้าสิบ กันมาแล้วนะครับ หลายๆคนก็เตรียมความพร้อมที่จะไปเลเวลหกสิบ ของเลเวลบุกเบิกกันแล้วใช่ไหมครับ ใน part นี้นะครับผมก็จะมาแชร์ประสบการณ์นะครับว่าหลังจากที่ผมขึ้นเลเวลห้าสิบ ไปแล้วเนี่ยผมพลาดอะไรไปบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเรียกว่าพลาดไหมก็กึ่งๆแล้วกันครับ เพราะสุดท้ายแล้วเราก็สามารถเก็บย่อยยิบย่อยตามหลังได้ เพราะยังไงเกมเนี้ยเราไม่ได้แข่งกับใครครับ ก็แค่ใช้เวลาแล้วก็ฟาร์มทรัพยากรใหม่อีกรอบหนึ่ง แค่นั้นคุณก็สามารถตามผู้เล่นได้ทันแล้วนะครับ แต่ก่อนไปรับชมคลิปครับ ก็ขอฝากกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์นะฮะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบอย่าลืมที่จะกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปด้วยนะครับ แล้วสำหรับใครที่กำลังมาหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย Over Top Up มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ ก็ขอฝากกันไว้ด้วย อยากเติมเกมต้องร้าน Over Top Up โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มอันดับแรกกันเลยดีกว่านะครับ อันดับแรกก็คือการเลือกปั้นตัวละครที่จะเอาขึ้นเลเวลเจ็ดสิบกันก่อนนะครับ เพราะอย่าลืมว่าการที่เราจะเอาตัวละครขึ้นเลเวลเจ็ดสิบ ได้มันต้องใช้ทรัพยากรในการเลื่อนขั้น ผมเชื่อว่าในช่วงนี้ก่อนที่จะขึ้น ห้าสิบ กันนะเพื่อนๆหลายคนน่าจะเริ่มฟาร์มกันรอไว้แล้วว่าเออเราจะขึ้นตัวไหนบ้างเราจะเอาตัวไหนบ้าง ซึ่งใครที่ไม่ได้ฟาร์มไปครับ คุณก็สามารถมาฟาร์มต่อเลเวลบุกเบิกห้าสิบ ขึ้นไปก็ได้เหมือนกันครับ ก็ใช้ระยะเวลาไม่ต่างกันมาก แต่สำหรับคนที่ฟาร์มไว้ก่อนเนี่ยเขาจะได้เปรียบตรงที่แบบว่าทรัพยากรเขาเพียงพอที่จะเลื่อนขั้นไปก่อนเนาะ ซึ่งลำดับการเลื่อนขั้นครับในมุมมองของผมนะผมอยากให้เพื่อนเล่นตัว ดี พี เอส ไปก่อน เพราะว่าตัว ดี พี เอส อ่ะจะเป็นตัวที่จะแบกเราไปยันคอนเทนต์ต่างๆ เพราะอย่าลืมว่าคอนเทนต์หลังๆของตัวเกมที่เราต้องเจอเนี่ยจะเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับ Forgotten Hall กันแล้ว ที่ด่านมันยากมากๆ ก็อย่างน้อยครับ ปั้นตัว damage ดี พี เอส สักตัว สอง ตัว อันนี้ก็เพียงพอแล้วเนาะสำหรับใครที่สุ่มเซเล่นะครับก็สามารถใช้ตัวละครเซเล่ไปได้เนาะส่วนใครที่สุ่มตัวละครจิงหยุนก็สามารถปั้นตัวจิงหยุนก็ได้ครับแต่ส่วนใครที่ไม่ได้ปั้นจิงหยุนหรือว่าไม่ได้สุ่มจิงหยุนครับด้านเหิงก็เป็นอีกตัวละครหนึ่งที่ผมมองว่าคุ้มค่าต่อการปั้นแล้วก็เลื่อนขั้นมาได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเป็นตัว ดี พี เอส ประเภทสี่ดาว อันนี้คือปั้นได้ง่ายเซอร์วอลก็เช่นเดียวกันครับ สายฟ้าเหมือนกันเนาะ อันนี้เป็นน้ำ อันนี้เป็นลม อันนี้เป็นสายฟ้า ก็สามารถใช้ตัวฟรีสี่ดาวในการลงคอนเทนต์ในช่วงของพวก Forgotten Hall ไปได้เช่นเดียวกันนะครับ หลังจากที่เราเคลียร์ในการปั้นเลเวลตัวละครแล้วนะครับที่เป็นตัว ดี พี เอส ตัวที่สองที่ควรตามมาครับเป็นตัว Support Support ในที่นี้ก็ น้องแนทนะฮะ น้องแนทเป็นตัวละครที่คู่ควรต่อการอัพมากๆครับสำหรับเป็นตัวละครสี่ดาวประเภททีมเนาะ เพราะว่ามันต้องใช้สองทีม แล้วก็ตัวห้าดาว ก็ถ้าใครมีน้องไปหลูก็สามารถอัพน้องไปหลูมาใช้ได้ หรือว่าใครจะรอสุ่มหลัวชาอะไรก็ได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วหลัวชานี่น่าจะลังเลกันระหว่างซิลเวอร์วูฟกับหลัวชานะใช่ปะไม่รู้ว่าจะเอาตัวอะไรดีนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะตัดสินใจยังไง แต่ส่วนตัวแล้วนะครับ ไปหลูกับแนทเนี่ยดีที่สุดนะครับในการปั้นตัวละครเหล่านี้มาประกอบทีม ส่วนที่เหลือครับเพื่อนๆเนี่ยค่อยไปเริ่มลงในพวกตัวแท้งแล้วปิดท้ายด้วยตัวพวก buff damage ต่างๆครับที่จะทำให้ตัวละครหลักเราตีแรงขึ้นลำดับการไล่อัพก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ step ต่อมาการอัพครับก็คือการปลดเลเวลของพวก Light Cone ข้อดีของการที่เราอัพเลเวล Light Cone นะครับอันนี้ผมบอกเลยว่าผมมัวแต่โฟกัสกับการปลดตัวละครเป็นหลัก แล้วก็ฟาร์ม relic มากจนเกินไปนะครับทำให้ผมแบบไม่ได้โฟกัสการปลดเลเวล Light Cone เลย ซึ่งบางตัวเนี่ยผมยังปลดได้แค่เลเวลห้าสิบอันนี้คือเป็นเวลาที่ผมพลาดมากๆครับ เอ่อผมก็ต้องมาไล่ปลด ซึ่งทรัพยากร เอ พี ในการยัดอะผมคิดว่าผมเพียงพอต่อการเลื่อนขั้นไปแล้ว แต่สิ่งที่ยังไม่เพียงพอตอนนี้ก็คือวัตถุดิบในการเลื่อนขั้นของ light cone แต่ละชิ้น เพราะอย่าลืมว่าเราต้องเลื่อนขั้นอย่างน้อยอะสี่ชิ้นขึ้นไปนะครับ อันนี้สำหรับทีมหลัก แต่ถ้าลง Forgotten Hall เนี่ยเราต้องเลื่อนขั้นอย่างน้อยอ่ะแปดชิ้น อยู่ที่ว่าจะสลับกันใส่ยังไง แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้สลับกันหรอกครับ ใส่อันไหนก็สามารถใส่นั้นไปก่อนนะฮะ อันนี้เป็นสิ่งที่ผมพลาดไป step ต่อมาครับ trait หลักการอัพ trait ไอ้นี้แต่หลายคนน่าจะยังลังเลอยู่ใช่ไหมครับว่าเราจะอัพ trait ยังไง หรือว่าพวก level skill เนี่ยอัพยังไง ถ้าเป็นตัว ดี พี เอส ครับ อะไรที่มันเพิ่มเรื่องของความแรงของ skill เนี่ยคุณอัพไปได้เลยครับ แต่ในส่วนนี้ต้องเข้าใจว่ามันจะเป็นส่วนที่ใช้ทั้งทรัพยากรแล้วก็เครดิตค่อนข้างเยอะนะครับ การปลดเลเวลตัวละครก็ใช้ แปดหมื่น เครดิตใช่ไหม light cone ก็ แปดหมื่น ส่วนการอัพเลเวล skill ครับใช้อยู่ที่ สามหมื่น ซึ่งเครดิตต้องมีให้เพียงพอนะสำหรับใครที่ไม่รู้วิธีการหาเครดิตหรือว่าอยากหาเครดิตเพิ่มได้จากไหนก็เดี๋ยวผมจะทำการปักคลิปไปที่ตัว i ทางด้านขวานะฮะ ก็สามารถไปดูในส่วนของวิธีการหาในตรงนั้นนะเพิ่มเติมได้นะครับเพื่อนๆ ส่วนการอัพ trait นะครับ ถ้าเป็นตัว ดี พี เอส นะครับ พยายามปลดไปได้เลยนะครับ พวกเลเวลเนี่ยพรสวรรค์กับท่าไม่ตายนะครับอ่าตัวนี้ได้ใช้บ่อย แล้วก็มาดูตัว ดี พี เอส ของเราครับว่า skill หากิน หรือว่า skill อะไรที่เพิ่มความแรงให้กับตัวละครอยู่ที่ skill ไหนนะฮะ ตัวละครตั้นเหิงก็เช่นเดียวกันนะครับถ้ามี skill นี้ปลดนะครับ อันนี้ปลดได้เลยครับ หากเปอร์เซ็นต์ เอส พี กับน้อยกว่าปัจจุบันนะครับ น้อยกว่า ห้าสิบเราก็จะลดโอกาสถูกศัตรูตีอ่ะก็โอเคนะ ก็เป็นตัว ดี พี เอส ก็ได้หลบการตี อะไรที่อัพแล้วจะเพิ่มความแรงเพิ่มนู่นนี่นั่น อะไรที่มันได้ใช้จริงๆครับ เพิ่ม damage ไอเนี้ยสำหรับตัว damage อะคุ้มแน่นอน แต่ถ้าเป็นตัวประเภท buff เออเช่นตัวประเภท buff อ่ะตัวนี้ละกันนะครับ ถ้าตัวโบเนียอัพอันนี้มาครับ ได้ damage ธาตุลมเพิ่มขึ้น ซึ่งความสามารถเราอ่ะเราใช้น้องอ่ะในการ buff เป็นหลักนะครับ ถ้าจะไปปลดนี้ก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของโบนัสสถานะนะฮะ ก็ถ้าเราจะเล่นทีมลมอ่ะค่อยมาปลดก็ได้ แต่ถ้าเราไม่ได้เล่นทีมลม พวกนี้ไม่ต้องเป็นที่ต้องอัพเยอะก็ได้ครับ โฟกัสในส่วนของ skill ที่จะมีการเร่ง turn ครั้งต่อไปหรือว่าเร่ง action กันต่อไป แม้กระทั่งพวก skill ไม่ตายก็ตามครับ ไอเนี้ยโอเคคุ้มกับการอัพ ส่วนพวกตัวละคร support ครับ หลักๆ คือแนทจะใช้ในนี้นะฮะ ปลด debuff อันนี้คืออัพทุกคนแน่นอน แล้วก็จะมีการเพิ่มพวกปริมาณการฟื้นฟูนะครับ อันนี้ก็คุ้มกับการอัพ เอช พี สูงสุด อ่า อันนี้ก็คุ้มอยู่นะ อะไรที่คุ้มต่อการอัพตัวละครครับ ในส่วนนั้นผมมองว่าคุ้มค่าต่อการอัพ skill มากๆเลยนะฮะ อย่างต่อไปครับเพื่อนๆ นั่นก็คือ relic นะฮะ ซึ่งต้องบอกว่าก่อนขึ้นเลเวลห้าสิบอะผมเอาไปถมกับ relic ค่อนข้างเยอะ เพราะว่าผมอยากทำให้ตัวละครเนี่ย relic มันสวยอะเอาง่ายคือไปโฟกัสพวก crit dam กับ crit rate ค่อนข้างเยอะนะครับใน crit dam เป็นหลักแล้วก็เอา เอ ที เค แต่จริงๆความเร็วผมก็ยังรู้สึกว่าน้อยอยู่นะ แล้วก็บางทีอ่ะการฟาร์ม relic อ่ะบางทีเราไม่ได้ของที่เราต้องการครับ กว่าจะ drop ชิ้นที่เราต้องการก็ยากพอสมควร นอกจากนี้ครับเวลาเราฟาร์ม relic เนาะเราก็ต้องทำการเสริมพลัง ซึ่งในการเสริมพลัง relic ครับเราต้องใช้ทรัพยากรค่อนข้างเยอะ ซึ่งไอ้ทรัพยากรเหล่านี้เราสามารถไปหาฟาร์มได้โดยใช้ stamina ฟาร์ม แต่ส่วนใหญ่ก็รอหลังเลเวลห้าสิบดีกว่าครับ เวลาเราฟาร์มอะไรแต่ละอย่างใน dungeon อ่ะมันมีโอกาสที่จะ drop relic อย่างน้อย สอง ชิ้น ต้องย้ำว่าเป็นโอกาส drop นะครับเพื่อนๆไม่ใช่ว่าการันตี drop ให้เรานะ เป็นโอกาส drop ถ้าใครโชคดีก็ได้ สอง ชิ้นไปเลย ถ้าใครโชคร้ายหน่อยก็ได้ชิ้นเดียว แต่ถ้า drop สองชิ้นหรือว่าหนึ่งชิ้น แต่ถ้าไม่ได้ออฟที่เราต้องการครับ ก็ไม่คุ้มเหมือนกัน <laughs> อันนี้ก็เป็นอะไรที่แบบโอ้โห น่าเสียดายเหมือนกันนะครับ ถ้าได้ออฟที่เราต้องการก็โอเค คุ้มค่ากับการลงมากๆฮะ อย่างต่อมานะครับ ที่ผมพลาดไปในการเล่นเกม Honkai เนาะก่อนขึ้นเลเวลห้าสิบอะผมอยากปั้นตัวละครหลายตัว มากขึ้น พอเราอยากปั้นตัวละครหลายตัวมากขึ้นครับ สิ่งที่ผมเผลอเอาไปใช้ก่อนนั่นก็คือพวกขวดพลังงานนะครับ อันนี้เป็นอะไรที่น่าเสียดายมากๆเลย คือจริงๆแล้วเราเล่นไปเรื่อยๆก็ได้นะ แล้วก็ใช้พลังงานที่รีไปเนี่ย มาทำการ ฟาร์มของฟาร์มทรัพยากรต่างๆได้ครับ แล้วก็เก็บขวดพลังงานเนี่ยไว้ฟาร์มหลังจากเลเวลห้าสิบ เพราะเราจะได้รู้ว่าเออเราควรจะฟาร์มอะไร แล้วก็ควรใช้พลังงานในส่วนไหนให้มันเกิดประโยชน์ที่สุดนะครับ แต่ผมเผลอเอาไปใช้อ่ะค่อนข้างเยอะครับ ทำให้เหลือแบบขวดที่ใช้อ่ะน้อยมากๆ อันนี้เป็นอะไรที่น่าเสียดายมากๆเลย ส่วนใครที่ เผลอใช้ไปแล้วก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยว season pass นะครับ อีกสิบวันก็จะมีการ re-season ใหม่เนาะ เราสามารถรอ เราสามารถรอทรัพยากรจาก season pass ได้เหมือนกันนะ ที่เป็นของสายฟรี ส่วนใครที่ มีงบในการเติมหน่อย ผมก็มองว่า เอ้ย ก็คุ้มนะเว้ย ก็คือถ้าจะเติมนะครับ ได้ทั้ง ทรัพยากรในการอัพเลเวลตัวละคร คุณจะไม่มีปัญหาเรื่องของการอัพเลเวลตัวละครเลย เพราะว่า ทรัพยากรที่เราได้จาก season pass เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากๆครับ ใครที่แบบลืมฟาร์มหรือว่าพลาดไปได้ฟาร์มในส่วนไหนไปครับ แค่ทรัพยากรที่คุณเติมพาร์ทเนี่ยก็คุ้มค่าแล้ว สำหรับใครที่อยากเติมพาร์ทราคาถูกก็แนะนำร้าน Over Top Up ได้นะครับ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนะ ก็ลองติดต่อร้านดูแล้วก็บอกมาจากช่อง Zakkanis กันด้วยนะครับ จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับสิ่งที่ผมอยากจะแชร์หลังจากผมขึ้นเลเวลห้าสิบมา มีอะไรที่ผมพลาดไปบ้าง ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ส่วนใครที่มีอะไรที่พลาดนอกเหนือจากการที่ผมเอามาแชร์ก็สามารถแชร์ประสบการณ์ใต้คลิปนี้ได้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะฮะ สำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ